กระทรวงพาณิชย์ดันโครงการซอยเหลือพี่น้องเกษตรกร โดยมีโครงการเข้าร่วมโครงการ ปรับลดราคาปุ๋ย สูงสุดกระสอบละห้าสิบบาท โอ้ยพี่น้อง โครงการใดอีกอะเนาะละกะช่วงนี้ เงินซอยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับพี่น้องที่เพาะปลูกข้าว นาปรังพี่น้อง เกษตรกรที่ลงทะเบียนกับกระทรวงเกษตรพี่น้อง เพิ่นเคาะมาแล้วจะจ่ายเร็วๆนี่ มากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายพ้อกันมื้อนี้วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเจ้า นาปรังข้าวเกรียวสดแล้วก็มีข้าว เปลือกหอมปทุมหน้าปีข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ข้าวเปลือก หอมมะลิข้าวนาปีปี หกเจ็ดทับหกแปด ว่ามีราคาเป็นจังไดราคาล่าสุดประจำวันที่ สาม พฤษภาคมพี่น้องไปรับชมรับฟังกัน มาต่อกันเลยพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมารายงานราคากลางข้าวเปลือกล่าสุดประจำวันที่ สาม พฤษภาคมพี่น้องช่วงนี้กะฝนตกพี่น้องหลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่กะฝนตกพายุฤดูร้อนพี่น้องกะลมแห้งลูกเห็บตกกะบางพื้นที่พี่น้องกะเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากพายุ โซนร้อนพายุฤดูร้อนพี่น้องช่วงนี้กะหลายๆพื้นที่เพิ่นกะเริ่มเพาะปลูกข้าวนาปีแล้วพี่น้องทางบ้านพ่อไหนสุรินทร์กะหลายๆแปลงกะเพิ่นกะเริ่มหว่านแล้วเนื่องจากนาเพิ่นอยู่ที่ลุ่มพี่น้องต้องรีบหว่านเพราะว่าถ้าฝนมาหลายๆกะ น้ำขังพี่น้องกะเฮ็ดให้พืช ผลที่การหว่านข้าวไปแล้วพี่น้องเฮ็ดให้เม็ดข้าวเน่าเสียหายพี่น้องมามื้อนี้จะเริ่มต้นรายงานต่อไปนี้ก็เป็นราคาข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปีหกแปดพี่น้อง กะมีหลายๆจังหวัดรายงานเข้ามาเป็นข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เด้อพี่น้องมื้อนี้ลพบุรีราคากลางอยู่ที่ เก้าพันสองร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย บาทจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทต่อตันสิงห์บุรีมื้อนี้ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทต่อตันจังหวัดอ่างทอง เก้าพันสองร้อย ถึง เก้าพันสี่ร้อย บาทต่อตัน ราชบุรี เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตันปทุมธานี หนึ่งหมื่น บาทต่อตันพี่น้อง จังหวัดนครนายกมื้อนี้ เก้าพันห้าร้อย ต่อตันพี่น้อง อุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อตัน ส่วนจังหวัดเชียงรายเพิ่นกะเฮ็ดข้าวเปลือกนาปรังเป็นข้าวปทุมธานีราคากลางมื้อนี้ เก้าพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทต่อตันพี่น้อง นี่เป็นราคากลาง มาต่อกันที่ข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวนาปีปี หกเจ็ดทับหกแปดข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง บุรีรัมย์มื้อนี้กะราคายังนิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท นครราชสีมา หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทต่อตัน ร้อยเอ็ดมื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน ส่วนขอนแก่นมื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทต่อตัน ยโสธร หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน อุดรธานีราคาก็ขยับขึ้นพี่น้องจากกลางสัปดาห์มาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันก็ขยับขึ้นมาร้อยหนึ่งพี่น้องต่อตัน อุบลราชธานีมื้อนี้ขยับขึ้นมา หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน ขยับขึ้นมา ห้าร้อย บาทต่อตันพี่น้อง ศรีสะเกษมื้อนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน ส่วนจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทต่อตัน นี่เป็นราคากลางข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวนาปีปี หกเจ็ดทับหกแปด มาต่อกันที่ข้าวเหนียวกขหกพี่น้องขอนแก่นมื้อนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท อุดรธานีขยับลดลง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทต่อตันพี่น้อง มาต่อกันที่ข้าวเปลือกนาปรังข้าวเกี่ยวสดพี่น้องประจำวันที่สามพฤษภาคมพี่น้องมื้อนี้กะราคายังนิ่งพี่น้อง กรุงเทพมหานครราคา หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาท กาญจนบุรี หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาท ฉะเชิงเทรา ห้าพันเก้าร้อย ถึง หกพันสามร้อย บาทต่อตัน ชัยนาทมื้อนี้ หกพันห้าร้อย ถึง หกพันเก้าร้อย บาทต่อตัน นครนายก หกพันสองร้อย ถึง หกพันหกร้อย บาทต่อตันพี่น้อง ราคายังนิ่ง นนทบุรี หกพันหกร้อย ถึง เจ็ดพัน บาทต่อตัน นครปฐม หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน ปทุมธานีมื้อนี้ หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตันพี่น้อง เพชรบุรีมื้อนี้ หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ลพบุรี หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ส่วนสิงห์บุรีมื้อนี้ หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน สุพรรณบุรี หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน พระนครศรีอยุธยา หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน มาต่อที่ราชบุรีมื้อนี้ หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน ส่วนกำแพงเพชร หกพันสี่ร้อย ถึง หกพัน แปดร้อย บาทต่อตัน พิจิตรมื้อนี้ หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน นครสวรรค์ หกพันห้าร้อย ถึง หกพันเก้าร้อย บาทต่อตัน พิษณุโลกมื้อนี้ หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน เพชรบูรณ์ หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน อุตรดิตถ์มื้อนี้ หกพันห้าร้อย ถึง หกพันเก้าร้อย บาทต่อตันพี่น้อง ส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชมื้อนี้ราคานิ่งอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน นี่ก็เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสดพี่น้องประจำวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องก็เอามารายงานฝากพี่ฝากน้องราคามื้อนี้คงที่พี่น้อง ช่วงนี้กะพายุโซนร้อนพายุฤดูร้อนพี่น้องลมแห้งคักพี่น้องฝนกะตกหนักหลายพื้นที่ กะเป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากพายุพี่น้องสู้ๆพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยเงินทองกันสุผู้สุคนปอหน่อยก็เป็นกำลังใจให้ ทุกคนเอาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย